بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการวิถีอิสลามรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวของการพัฒนาจิตใจและสาระวิชาการอิสลามและนอกจากนั้นรายการนี้ก็จะได้ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนำเสนอกับท่านผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ ช่วงแรกของรายการครับขอนำท่านผู้ชมได้พบกับท่านจุฬาราชมนตรีกับคำนาซีฮัตหรือว่าคำตักเตือนดีๆที่ท่านได้นำมาฝากในเช้าวันนี้ครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุข ความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและความเป็นมงคลจงประสบแด่ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเราคนไทยไม่น้อยกว่า 13,000 คนนั้น ได้ไปร่วมพิธีกรรมที่สำคัญที่สุดที่เรียกว่า เป็นสันนิบาตที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่มนุษย์ มีกันอยู่ในวันนี้ก็คือพิธีฮัจญ์ครับ ในพิธีฮัจญ์นั้น ในการไปทำพิธีฮัจญ์ทุกคนต่างได้ประสบ แล้วก็ได้เพียรพยายามในการที่จะฝึกฝน ปฏิบัติตน เพื่อต้องการที่จะให้ มีความอดทนต่อการที่จะยืนหยัดในการที่จะเป็นผู้แสดงความจงรักภักดีต่อพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง เราก็ได้ทำทุกอย่างพยายามทุกอย่างแม้ว่าจะต้องเบียดเสียดจะต้องลำบาก จะต้องเหนื่อยทั้งกายและเหนื่อยทั้งใจแต่ทุกคนก็พยายามที่จะบำเพ็ญสิ่งเหล่านั้นด้วยความอดทน ในการที่จะแสดงความรำลึกถึงพระพุทธเจ้าขอพรจากพระองค์ ก็แปลว่าต่างคนต่างก็ได้พยายามที่จะสะสมความดีงาม และกรอบแห่งคุณธรรมในการดำเนินชีวิตได้อย่างมากมายในช่วงฮัจญ์ ประการสำคัญก็คือการฝึกฝนในช่วงฮัจญ์เป็นช่วงระยะสั้นแต่ทุกคนนั้นจะต้องพยายามในการที่จะนำเอาความดีงามต่างๆที่เพียรปฏิบัติด้วยความอดทนในช่วงฮัจญ์นั้น จะต้องนำกลับมาใช้ ประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตจริงเมื่อกลับมาอยู่บ้าน การยึดมั่น ในกรอบ การรักษาในเรื่องของการละหมาดอย่างเข้มแข็งมั่นคง การแสดงความปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์ การแสดงออกต่อเพื่อนรอบข้าง ที่เป็นไปด้วยความโอภาปราศัย เป็นไปด้วยความสุภาพเรียบร้อยและความอ่อนน้อมนั้น จะต้องนำสิ่งเหล่านี้กลับมาประยุกต์ใช้จริงในชีวิตประจำวัน การแสดงออกต่อครอบครัวก็ดี การแสดงออกต่อเพื่อนร่วมสังคมหรือเพื่อนร่วมงานก็ดี ก็จะนำกรอบแห่งความดีงามเหล่านั้น มาแสดงให้ปรากฏในฐานะของความเป็นมุสลิมที่ดี หลังจากที่ได้ไปประกอบพิธีสำคัญยิ่งมาแล้วเนี่ย ก็จะได้เห็นว่าชีวิตของเรานั้นเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เปลี่ยนแปลงไปในทางที่พึงประสงค์เปลี่ยนแปลงไปในทางที่จะทำเห็นว่าเป็นคนที่ทำตนเพื่อประโยชน์ต่อคนอื่น แล้วนั่นแหละเป็นการเผยแพร่ให้คนทั้งหลาย ได้เข้าใจอิสลาม และได้เข้าใจมุสลิมอย่างแท้จริงว่ามุสลิมที่แท้จริงนั้นจะต้องเป็นคนที่บำเพ็ญประโยชน์ ต่อคนอื่นตลอดเวลา วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
นั่นก็คือนาซีฮัตหรือว่าคำตักเตือนดีๆนะครับจากท่านจุฬาราชมนตรี ซึ่งท่านผู้ชมจะได้พบกับท่านจุฬาเป็นประจำทุกสัปดาห์ในรายการวิถีอิสลามนี้นะครับ